ผัวนางเออไอ้ซึ่งป่าไล่ไว้กลางให้แก่หมูกาเดโน
ใครอยู่ยังบัวหมูมา
เฮ็ดให้นางผิดหวังอังมโนโศกัน ความหากเขาเคยสร้างหวังว่าสิมีสุขและพี่เด้อ
โอ
ตอน้นี้นางเป็นทุกข์
ย
คิดน้ำผัวเจ้าค่ะ
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องโอ้ยกลับมาเอิญ
อามาลาเป็นบ้าเป็นบอ โอ
ข้อกราบสุขสบายดีเจ้าค่ะสบายดีพี่น้องพวกไปบทุกคนทุกคนนะเจ้าค่ะบ่ว่าอยู่ใกล้อยู่ไกลหรือว่าอยู่จุดใดๆของโลกนี้ก็ขอกราบสบายดีเจ้าค่ะ
ยเก่ง
จะทำอะไรอย่างกินเจ้าเอ้ย
มีอย่างปลาเจ้าค่ะ
เห็นบอปีห้องหาเมียมือนะ <laughs> ฉันจะบาดตาย ฉันบาก็บาดตาม เออ ที่จริงพี่น้องเอ้ย
มีแต่พอ
นางนะถามจะถามกันเว่ากันอยู่จะค่ะมือละเทื่อสองเทื่อนั่นล่ะคุยกันคือ พี่คือน้องแล้วก็นั่งก็ถามเพิ่นเอาปะเป้เจ้าคิดจังใดกับข่อยเนาะเจ้าค่ะเนาะ
ไหว
อามาลาก็ถามนะเจ้าค่ะ อืม คิดว่าเป็นป้าหรือเป็นย่าก็ได้เจ้าค่ะเนี่ยมามา
นะจำพอจะมาห้องไหน
มาแล้วนี่สะโหดร้ายสะโหดร้ายเปิดไหนนางแนวไหน มาพอใจยัง ให้บอกมาพ่อนางหูอ่ะลองตอบแม่คันเก่ง
อืมไปสิลองตอบเด็กค่ะ
อืมพ่อใหญ่เป้ เออแล้วลองตอบถูกเพลงนี่เด้อ
อืม
อืมเด็กน้อยเขาอยู่ทั้งนี้พี่น้องเอ้ยเขาก็คิดฮอดคือเก่านั่นแหละพี่น้องเอ้ยอย่าคิดอย่างหลายนะเจ้าค่ะเนาะอย่าไปดึงอันชีวิตผู้ชายคนหนึ่งลงมาในโลกเจ้าค่ะนางเฒ่าแล้วก็นางตายเองนะเจ้าค่ะเนาะเขายังเด็กยังน้อยยังให้เขามีอนาคต
อืม ตายน้ำเจ้า
แต่ว่า เออ หลายคนก็บอกว่าบาวเป้น่ะเออเขาดูเขาเหมือนเป็นเด็กเด็กไร้เดียงสารักจีรักอมราโน่นนี่นั่น โอ้ยพี่น้องเอ้ย
อืมจะเตะเข้ามาหลอกกินนั่นเขา
โอ้ยว้าวบอกอะครบมีความรู้สึกดีๆต่อกันนะพี่น้องเอ้ยนั่นเจ้าค่ะเนาะก็จะแก้ไขในเขตนี้นะเจ้าค่ะคลิปนี้ก็แล้วกันเนาะพี่น้องเดี๋ยวจะซอยป่ากันเด้อเจ้าค่ะเด้อมาเด้อมากิน
โอ้
ก้อยป่าน้ำอำมารานะเจ้าค่ะ
จะจะบังไฟกันก็ช่วยมือจะนำไหม
สบายดีแล้วเจ้าค่ะสบายดีตอนค่ำๆนะจ๊ะเนาะ
เอาขี้มันออกนะคะ คุณนายคะ
เอาครีมออกวะ
โดย
เนี่ยเก็บอันนั้นมาจะไว้ใช้ขี้
เฮ้ย ไม่ใช่กระเป๋าเจ้านะ
หอย
อืม
อยู่เห็นไหมหอยอยู่นี่โอ้เช้านี่
เซ็ตยังกินไง
จ้าเธอจะกินไหมคะ
เออโอ้ยปกติ
เธอจะกินกับปลิ้งค่ะต้มก็มี
จริงบ่
ปิ้งน้ำเลยคำเลย
เขากดออกมากับปักลายเลย
เห็นมันงามก็เก็บเอา
อืมนี่เกี่ยวงัวเกี่ยวงัวคนเกี่ยวไว้
เดี๋ยวกันเฮงๆนั่นแน่เนาะ
พันเขาวปุ้นเขาให้เหือดเฮ็ดเจียวหวานพอแซ่บเหมือนกัน
แบบซอยป่าเจ้าค่ะพี่น้องเจ้าค่ะสิสิอันกินบ่
ปรุงมาทางไหนพ่อใหญ่ เกี่ยวบ่พ่อใหญ่
ฮะ
เกี่ยวบ่เกี่ยว
เออของบ่บ่ลัดไปแล้ว
ยาพ่อใหญ่
มาเฮ็ดมาเฮ็ดให้พ่อถ้าแปะเผ็ดเจ้าค่ะ
คันลัดไปแล้วมันด่านี่พัก
ก็
พักให้เหียดอย่างงามเลย
เอาไอ้ลอยคนนึงเอาบ่
ผมเมื่อแล้ว
เขาจะอยู่
เอาคือว่าซักเครื่องพืชๆนะไผซักก็เดี๋ยวอีร้อยซัก
โอ้ก็มาจัก
ตู้ซะ
เดี๋ยวก่อนไว้ละเมื่อบ่
เหม็นอับ
จากแล้วปึ๊บมันก็เมื่อปั๊บ
เม้นแล้วกันใส่แฟบไว้
บ่ทันแล้วนะปลา ปั่นปลาไว้
อืมกันปั่นแต่อันน้ำเปล่ามันโมเมนต์เนาะ
โอ้เอามาลามาสวยโซะซอยซอยซอยป่า
กินที่มืออำมาลา
สิซอยมือตัวเองเลยนี่
เออ
ได้บริกินนะมือกันมืออย่าคืออัน
แต่มือน่ะก็
มันเอาไปใส่ถุงใส่ตู้เย็นไว้และบ่
อืมอุ่นข้าวหัวถึงแล้ว
แต่มือน่ะก็จนเล็บค่อยออกค่อยซอย
ตู้มีเย็นมีก็บอกไปใส่ไว้ให้เด้
ร้าน
บ่สิทอด
เอาสิเฮ็ดจังหาบ่ดำสมคนใช้ประแดกเลยเด้อ
เด้อ
เออใส่กูเป็นหยังบ่แล้วเฮาจึงอู้ต่างหากแบบคัดแล้วนะ
นี่เด้ขี่มันนี่
ที่มันให้สวรรค์ไปอู้สิโลด
อู้จะกัดนี้น้ำมันบ่ได้หลายเลย
บอกว่าเฮาอู้น้ำส้มเฮาอู้ต่างหากว่าเฮาปั้นนะบ่คัดแล้วนะ
จะไปใช่มามาลา
ไปบันโพนมา
ต้องสอนบันโพน
เอฟซีถือเลขให้ไปแก้ ไปถวายอันนี้ดิ
อืม เออบายเพิ่น
ถวายผ้าไตรถวายธูปเทียนดอกไม้เจ้าค่ะก็จะถึกสามโตว
เพิ่น เพิ่นอยู่ผู้เพิ่นก็บ่นมาฮอดบ้านโพนพี่บ่
อ้าวเห็นเห็นขีบเฮาเขาเจ้าก็คออธิษฐานเขาก็ถือ
เออ เออ นั่นนั่นบ่
ถ้าเจ้าเคยถือ
เออพวกเขาเจ้านับถือ
เออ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 
ขี้บาทเป็นตัวชื่อไปก็โดนแดก
เออ
มันเป็นอะไรเฮ้ยบาป
ขี้ปากเออ
แม่นความเจ้าเลย
ตานั้นไม่โตจังใดฉันก็ไม่รู้นะคะ
เออเออ
ฉันว่าเป็นตัวหนาคือเธอนี่แหละค่ะ
ชื่อยังบ่เคยถึง
บ่
คือบ่เคยถือเลขจะเตือนเนาะพี่เนาะ
มันมันเป็นช่วงในช่วงเธอเฮงเธอถือเรื่อยๆช่วงหนึ่งน่ะเด้
มันฉันก็ถืออยู่
เออมันมันเป็นช่วงมันเป็นช่วงเห็นบ่บอกแป๊บกับอีลอยน่ะช่วง
บ่ว่าบ่ได้ถือดอก
ค่อยไปมาแต่ได้รอบแล้วนะ
แล้วเขาถือ เขาถือเอาถือเอาเขาบอกแป๊บกับอีลอยน่ะประมาณช่วง
ที่ว่าเลยค่อยก็บ่เคยคอเลขเนาะ
งานดวงขึ้นดวงลงดวงขึ้นดวงลงอืม
เออมันก็แม่นอยู่ดอก
ข้อยบ่เคยคอเลข
ดวงขึ้นกับฟ้าวตักอ้าว
อืม มันก็บ่ได้เรื่อยๆคนเฮาเนาะ
เดี๋ยว
แมน
มาเบิ่งน้ำของเลยเนาะพี่เนาะ
มันก็บางครั้งบางคราวแหละ
น้ำมันก็มีขึ้นมีลงนะพี่น้องเนาะเจ้าค่ะเนาะ
อืม
เฮารวยมื้อนี้เฮาอาจสิจนมื้อหน้าเฮาจนมื้อนี้เฮาอาจสิรวยมื้อหน้าอิหยังมันก็เกิดขึ้นได้
นั่นแหละ
โอ้ยแสดงว่าเจเลสิได้เรื่อยมือนะตอนนี้เจเลจน
เจ้าค่ะ อืม อะไรก็ไม่แน่ไม่นอนทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้เสมอเจ้าค่ะ
หัก เจ้าเฮ็ดนั่นน่ะเฮ้ยเจ้าซอเก็ตบ่
มื้อนี้เด้อสิไปไปเบิ่งดวงกับนางเถานางสี
เอามา
อืม
ให้มันแล้วจึงเอามาก่อนสิช่วย
ฉันนี่สิได้ผัวเด็กน้อย
โอ้ยจะพ่อ
โอ้
เออ
โอ้ยตายเลย
อันหมอนะก็ฉันจะเตะปากหมอ
อ้าว เธอไปเบิ่งเห็นยังคะ
เอาเด้อ
จะคือเห็นนี่
โอ้โห
เออ
โอ้บอกว่าฉันแม่นบ่แม่นแต่ฉันก็บ่เชื่อดอกว่าถึงอืม
เออเออ
เออบ่เชื่อกันบ่ต้อง
หมอค่ะ
สิได้
ลบหลู่
หมอ
ผัวเด็กน้อยเด็กน้อยมาหาเด็กน้อยนั่นได้ดำหูแดง
เออ เออ
ขาวสีขาวขาวๆเพราะว่า
เออ
โย่บ่ได้เลย
อยู่ว่าฉัน
ที่ขาวๆ
แล้วก็นางสีนางเถ่าเออ
เออ แล้วแล้วภายในผู้สิได้นะ
ฮะ
นางเฒ่าคือนางตีเนี่ย
ได้นำกันทุกคนว่าไหม
คือได้ผู้เดียว
ได้ผู้เดียวกัน
หมอเห็นหมอเดาเนาะสิว่าเนี่ยเขาก็เดาเขา
เออ
หมอใจ
ก็น่าไปเนาะ
หมอใจ
เออ
บ้านโพนบ้านโพนเขาเบิ่งไพ่
อืมอืม
แมนแมนแมน
เออ
อยากแม่นอยู่ได้ไพ่นะมวยโมแม่นได้
แมน
แม่นบอก
อืม
เธอแม่นเธอบ่น่ะลูก
เชื่อแม่นเธอบอกบ่เชื่อก็จะลบหลู่
ป้าตัวบางเทื่อทำตายเห็นได้ไพ่นะ
แม้นข้าเจ้าบอกวันเดือนปีเกิดก็ถือ
เออ นี่
อืม
แม่เอื้องไปเบิ่งแล้วมันกูบ่เชื่อไพ่นี่แม่นคือหยังนี่
ข้าเจ้าบอกวันเกิดข้าเจ้าก็ถือก็บ่ถือ
สิมีพงมีผัวยังขอโสดเจ้าค่ะชาตินี้นะคะ
อ่า
บ่แม่นว่านั่งได้ได้และกาบ่เอาได้แต่กะเบื่อบ่แม่นจังซั่นเจ้าค่ะ เจ็บและจำนะคือคนเจ็บและทนนะคือควายนะคะเข้าใจนะคะ
อื ม
สิจื้อเขามือตายพุ่นละค่ะฉันบ่เชื่อลมปากพุ่นได้ง่ายๆดอก
อืม
จะเชื่อเขาอยู่เขาว่า
แต่ว่าโอเปิดโอกาสให้ เปิดโอกาสกับทุกคนนั่นแหละเจ้าค่ะ
ปวดหัวกระทำไปน้ำ
แม่นเปิดโอกาสทางที่ดี ๆ ให้กับทุกคนเจ้าค่ะ เนาะ
ข่อยบ่ได้ย่ำนี่ย่ำแล้วก็พานคือหมักแตงนี่
เสียงเลย
มาแล้วเพิ่นเรือมันกินเกลี้ย
โทษเสียแป๊บเลย
เบิดเงินเหรอจังเกี่ยวมา
อืมรถเงินเกี่ยวมาให้
อืม
เจอำมาลา
ขายทองในคอนั่นติ
อันนี้เรียกผัวหน่อยนะอำมาลา
นี่เด็กผัว
ผัวก็
ใส่เว้นใส่กับน้ำกูกันแยบหาต้ม
อันนี้เรียกผัวยังบ่ฮู้เออโอ้ยหมอน่ะกระดูถูกนะพี่น้องอืม นางจีเด็ดพัวน้อยว่าซั่นก็แท้ได้แล้วแล้วพัวขอเงิน <laughs> คือหลานชาย
เบิกเงินจะมาเห็ดหายังจะมาเบิกแต่เงิน
อ่า
อ้าว
อ้าว
จากเป็นเงินเนาะพี่น้องพวกเขาไปออกไปนะคะ
อย่าเบิดเสีย
จะอย่าว่าอามาลาเงินพันบาทคูเมอร์นี่ไปตลาดย่างไก่
โอ้ยอยากจะว่าเงินล้านหนึ่งเขาตลาดเหี่ยวมามาลองต้องแต่งเด้อสิบอกให้เด้อ
ของแพงขีดจ่ายห้าน้ำมันลิตรเท่าไดคะ
โอ้ ค่าของซีมันแพงพี่น้อง
ลิตรละสิบหกพันกีบค่ะ
แม่นหาสิบกว่าบาทเนาะ
อืม
ห้าสิบบาท
แม่มึงเนี่ยใส่ขี้อย่างเดียวบ่นะ
หาสิบบาทหาสิบห้าบาท
บ่สิปีให้เล็กเนาะ
ก็อย่าเอาเบิด
เป็นบางร้านพี่น้องเอ้ย
หลายสีมันก็ถิ่มน้ำแน่
ค่าของซีมันก็แพงนะเจ้าค่ะเนาะ
มันหลายหลายสี
เจ๊บินมาอีกเลยได้มื้อนี้นะ
นี่หัวหน่อยมาอีกแล้วค่ะ
บินหายังเงินยังบอกมีจักบาทอยู่ ยังบอกเงินในบัญชีเหลือสี่สิบแปดบาทเหรียญ
บิน
นั่นแหละผัวหน่อยเจบัญชี
ยังยังจะเอาบินไปแล้ว
เงินก็บอกค่ะ
บินมาอีกแล้วค่ะ
คนเชิงคนเชิงเฮ้ย
สั่งมาโหลด
อืมสั่งมาโหลดสั่งมาโหลดแม่
อำมาลาจะขายอะไรให้
เส้นไว้เส้นไว้วะ
หากเขาใส่
บ่ได้มีเงินเนาะสิซื้อใส่ปากบ่มีเงินเนาะสิซื้อบัตรเติมเงิน
เขาเขาเฮ็ดบินร่วมกับของบามีแหละบามีว่าสิจ่าย
อ่า
อืมของบอมีเราก็ใจ
แล้วก็พันจ่ายคือแล้วก็บ่มี
เราบ่ทันจ่ายบอกว่า
อย่างเขาบอกมีมันสิมาเก็บกันอย่าง
บอกว่าหิน
อ่า
หินทรายตัวนี้นั่นของเจ๊
มันคนละเรื่องคนละส่วนเฮ็ดหม่องไผหม่องมัน
เจ๊มาลาเด้อ
อืม
เออ เราก็สิเจียต่างหากเอาเอาปิ้งให้เด็กเนาะ
สิลักพละอยู่หม่องหันหม่องนี้บ่ได้พี่บ้าแล้วมันเออปากตัวเองยังบ่กุ้ม
เอาคือบ่กุ้มขนาดผัวก็ยังบ่มี
บ่เว้าหินนะเขามาส่งมื้อนี้ฮะเขาลงบินใส่
พอแล้วปะ
พอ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 
บินน้ำบ่
จะล้างแล้ว
พอพอ
มี
แต่ปิ้งให้เด็กๆเนี่ย
เอา
อ้าวอีกอ่ะ
ขี้ขี้ขี้อะ
บอนี่เชอะเชอะ
หัวป่าให้พี่ใหญ่ตะโกโลนะ
บ่ได้พาเลย
เจ้ามีแต่ขี้ดินมาจ้ะ
รัก
นะ
นี่ดอก
รู้ไม่ทราบ
ป่าไว้กินขี้ดิน
ลาหน้ามาลาซอยกันไปแล้ว
บ่ยังมีขี้ตกมาเลย
โอ้ย
แล้วมันเต็มเงือกมันเลย
ยังปลานิ่นปลาในก็มีแบบนี้นะ
อี
โดย
มีแต่กว่าพี่อะ
ตาเปียกก็มี
เอ้ยที่ซักก็จุดบ่ออก
โอ้ย
ถ้าไปความป้าบัวยังเลย
จีมอนได้เลี้ยวไปก็นึกว่างูอยู่ในหม่องอาบน้ำไล่ทำท่าอีกอยู่
เรื่องมันเอ
ย่างไปช่องเบิ่งมันเป็นแหงว้าวตายเลยบัดนี้
ตามสีดำ
อะคันคันเจ้าค่ะ
อาปลาลา
ใบยังสู้กินกับนี่
ผักไข่ค่ะ
ใบให้
ดู
สิพันกระปุ่นค่ะ
ภาภาษา
กินแล้วบ่
บ่แล้วเนาะ
ยัง
ไทยเขาเอิ้นโคกอันนั้นเลย้โคกโคกเศรษฐีเพิ่นโคกให้เขาไปเขาไปขุดมาไว้หน้าบ้านเลยเนี่ย
บอกพื น
ไม่ใช่แหละอันซามมันนี่ก็
จ้างไม่โคไปโจกมาก
ต้มบ่ปิ้งน้ำมา
เขานับถือ
ปิ้งแน่ต้มแน่เอามาเลย
ปีปีนี่
ได้เวลากินข้าวแล้วก็หัวโกนหัวโหลนปุ้ยไปนอนผูบหัวโพ้นมาจะใส่เจ้าค่ะ
มา
บวกเลียเนาะ
หัวโหลดเขามันงามใครหัวโหลดกันงาม
เรื่องของเรื่องหลายคนก็ถามนะคือหัวโหลน
ถอยลูกถอย
แม่น่ะไทยหัวหายเจ้าค่ะ แล้วมันไหลเหลือไหลเหลือแล้วก็เลยไทยหัวโหลนเออ
สบายดีป้าลุง
สบายดีป้าลุง
ป้าลุง
มามากินข้าวกันเจ้าค่ะ
เตลิดเปิดปึ้งค่ะ
ก้อย
เอา
หันจะเข่า
ป่า
มาที่เข่า
ไปลูก
ซอยแซ่แล้วเจ้าค่ะเนาะ
ทางหลัง
เอาที่ขาวลงมา
แบบซุกก็มีมันบอกปิ้งก็มีเนาะดิบก็มีเจ้าค่ะเนาะ
ดู
โย
อะอะกำลังอุ่นๆกันเจ้าค่ะ
มามามาพี่น้อง
สวัสดีพี่น้องกินข้าวน้ำกัน
ต้มมันนั่นแหละ
มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ
สบายดีพี่น้องกินตอนแรกน้ำกันเด้อพี่น้อง
สวัสดีพี่น้องขอน้องกัน
ต้มไม่ใช่ผม
รูปมาทางเราบ้าวแน่แน่แน่
หิวแล้วเจ้าค่ะขออนุญาตลงมือกินข้าวก่อนเด้อเจ้าค่ะเด้อ
บอบอ บอบอเขาเยอะลูก
แม่จีดไม่ฮะแม่
นี่
บอกหัวโหลนนี่แม่นเบิ่ง
เอาไหมเอาให้น้องเลย
ว่า
หมกผิดแล้ว
ต้มก็มีจ้ะค่ะซุปก็มี
เลยจุ่มเพื่ออำลาบ่น่ะ
จุ้ง
จุ่มอีกเด้อโอ้ยเนาะ
เอาลูกอ่ะใส่ข้าวใส่ข้าว
จะใส่เป็นงวนแล้ววะ
จะว่าน้ำหมอกที่ลงลงมาแรงเนาะมือเช้าเนาะ
ลง
อยู่แล้ว
ใส่เป็นง่อยยัง
คือเก่า
หนักเงิน
มือเช้านี่โพดโพ
ใส่แล้ว
มื้อเช้านี่จังแม่นอีหยัง
อะไรหรอ
ฝนตกคอยจนบ่เห็นหงเห็นเฮือง
จนว่า
ซ้ำพ้นมื้อเช้า
สวยแล้วก็ยังมืดครึ้ม
อ่าแช่แช่เนาะแบบอ่าแช่แช่
ต้องมีหน่อยจะคายด้วย
จนย่อย
ออกมาเนาะ
ไปทางมันพ้นน่ะนะน้ำน่ะ
ลง
หลังคาไหล
เต็มทางอยู่
ฝนตกปะคะ
โอ้
ป่า
มันหยามพ้นแล้ว
เป็นอายพ้น
เคยหูเคยเห็น
หลังคาไหลมันเจ้าปับปับปับ
ย่อยปั๊บเดี๋ยวคือพ้นตก
บัดไม่ปิ้งพันญาติเขาปล่อยชันผิด
ยุบไป
จะไปจะเข้าใจ
อันนี้คืออัน
พอฉันผิดเขาบอกไอ้ผิดมากกว่าฉัน
อืม อันได้พอดีตั้งหมู่หรือไม่ปิ้ง
มามาพี่นากินจ้ะค่ะ
มาพริกดิบละบา
สั่งป่าค่ะก้อยเจียวนะคะ คือว่าป่ามีชามกระตกกระมังมีเจียวนะ
มาสิไปแล้ว
บอกนะ
เดี๋ยวมันกินในปอกกินได้นี่เดี๋ยวมันกินดิ้นละ
แล้วถือกบใหญ่ผัดปล่อย
อืม
ปล่อยเห็นยังไง
มันให้กับปิ้งชอบกิน
อืม
ไปไป
มึงเอากินครับ
ขับบ่ฮักขาบอกกี้ให้ยึง
เออไอ้มัน
ยึงให้บอกกี้เบิ่งแล้วมันดีดมันเนี่ยรุดมือมาเล่นเคียงข้างตุยลงนะ
บ่แม่ไอ้มันเพื่อนจะสั่งไอ้มัน
เอาใส่กระถาง
เออครบว่ากาไปปล่อยเขาไปทำ
มันสั่งให้กินปิ้ง
นะ
มันเต้นบัดเดียว
หย่อนกินได้อลูก
เต้นมาเดียว
ลงตื้อในหน้องนี่บอ
อืม
มาเอาผม
หาคาจะก่อนจังยื้อ
เหนื่อยหมกมัน
ปากข้อผมพี่ให้เขา
ไม่ใช่ห้องอะไรกินปิ้งครบเลยเด้
เขาเมื่อเบิดบ่ปากข้อนะ
จักเลยเขาไปจับ
บอกกี้เอามือ
ยังเอาจุกตัวดิบมาบ่อันนี้นะ
อืม
บ่เข้าผมว่าก็
สุก
หลุดปลาข้อ
ปากข้อ
เราเรียก
ผมว่า
เขาได้ช่วง
ขังเอาบ่
โอ้โหนี่ถึงดิบดิบบนนั้นก้อนหนึงเออ
ว่าถึงตกละ
บ่ได้บ่เอาก็ตัวดิบนะ
เป็นไงอีก
ดี
ผักหยก
ดีลาอยู่นะ
มันลีลาจากผักนะ
นางกระจับนะคะจับป่า แต่ซุกเจ้าค่ะ
โอ้โหเขาก็ยุบมาเมื่อกี้ว่าซุกกูซะ
อืม
เดี๋ยวป่ะ
ปากกับปาก
เงินบ่ซุก
มันสุกแล้ว
เมื่อกี้ยืดซื้อกับเบิร์ดใช่ไหม
นี่ผู้สุกนี่เขาจะ
ไปลวกอีกที
คนละขาง
รออีกที่ก่อนหนึ่ง
ลวกกระโพนมันไผ่บ่
ยังไหมกินนั้นเบิดแล้วก็เบิด
อืม
ป่านตัวที่มันจบมันบุปี้เฮา
โอ
เอาอีกเลย้
ยทำไว้กินรถลูกเอ้ย
ตัวไหนที่สมสม
ป่าป่ายังแบบป่ากำลังที่ทองทอง
ๆเออมาในท้องนะ
โอ้
มันทำ
ยเจ้าร้อยเอาเมื่อป่าที่ท้องท้องนะ
จะลอยเอา
เอาก็เห็นแต่นี่
อยากกินปลาในทองบอ
นี่นะนี่
เออกินปลาหน้าท้อง
จะคล้องลงไปหางมเขาเลยจะโต
ไปดอกก็จะได้เหยียบแน่แล้ว
เจ้าร้อยเอาเมื่อลูกป่าตัวเดียวนั่นแหละนายคำนะ
ไปเมืองคนละโตสองโตมันก็เบิดเลยเนาะ
อืมคนหลายเหรอ
ไม่ได้เอาให้ลุงบ่
มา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 เยอะมา
หายอยู่
เอา
ไปจะโตแล้ว ได้หายบ่ทั้งไงละเขาจะ
ลูกปลาอีซบหน่อยเราเป็นไง
อืมหัวปลายากยามไปวิวด้วย
เขาให้ลงเล่นได้หรือบ่ของ พี่น้องว่าจะลงเล่นกลางคลองก็ยังบ่ได้เขายังบ่ได้อนุญาตอยู่
ไปได้กลางเว้นน่ะกลางคืนน่ะเขาไม่ไป
วิทย์วันชาติเราก็ไปได้
อืมโอ้ยนะคุณ
หยัง
ลงเล่นหาดนั่น
ได้
วิทย์วันชาติเนี่ยมันเป็นหยัง
ได้อีไส้มือนั้นมันก็แชทมาบอกอยู่มันว่าเขาบ่ให้ลง
ไม่ร้องวันชาติวันที่สองวันจังตั้งเขาบ่ไป
ศาสตร์ที่สองธันวาเขางด
เอาวันชาติทุกเออมันบ่ได้แบบถือวันอันนี้เนาะมันถือวันอันนี้ก็ได้หยุดตรงนี้แหละ
พวกนะ
หืม
พวกกองร้อนก็เข้าไปยาม
มึงเก็บเรื่องบุญชอบ
นางเมยนะโอ้ยมื้ออื่นเขาก็อยากไปนำได้เขาอยากอยู่โรงเรียนไปนำได้
อืมเนี่ยเป็นบ้าไม่เคยองเฮียนไปเลย
อืมตะกี้เมื่อว่าทางเขานี่ได้เพราะวันเสาร์ยังไป
ยังเพาะ
ไอ้เมยมันจะไปทำพักน้ำ
บาดที่มีเธอเดียวครับ
หนูควินก็ที่หาภาคดู
เธอหน้าก็จึงไปน้ำกัน
อืมถามวันเสาร์ก่อนที่
อืมวันเสาร์พ่อจะพาไปเที่ยวดอก
สวัสดี
ถ้าบ่เคยไปถามพระ
อืมจะพาไปดอก
ตัวลูกกี้พาไป
ลูกที่พาไปพาตามไปเยอะ
ถามพระนี่ให้ไปเฮือนนี่นู่นหันไอ้ชิมอน
อย่าว่ากันอย่าว่ากัน
อืม
อืม
อย่าปาก
เว้าแล้วก็เก่งใช่
ไปเฮือนหิน
บ่จักทำพระบ่จักกันเงินหินเฮ้ย
เออ
คือเจ้าว่าลูกไปเด้อ
อ่านกับบ่ฮู้เลยเนาะ
อ้างมา
อ้ายกระปึก
ก็มาสู่เลยตัวยังเกียดยังเงินแสน
ลูก
เป็นยัง
เรียก
ก็บ่ได้ไป
ไงแปะ
มาเห่า
ดอก
เอามาให้หน่อยเด้อ
อืม
เอาว่าจะสร้างก้อนอีกแล้วบ่
เอาเงินมาโลดเอาสิ
ถ้าบ่สร้างก็บ่ได้กิน
เอาเงินมาก้อนโลด
พันบอกกับไปเยี่ยงมันบ่ได้
บ่ได้เอาเงินมาโลดเอาสิเงินมามัดจำ
บ่ไปไงนั่นละ
ต้องทันกับ
เอานี่เอา
อืม
พอ
นี่นี่นี่
ปิ้งเบิร์ดเลยบ่แม่
ต้องสร้างอีดำ
นั่นแล้วเบิดแล้ว
อีดำแม่เชิญ
กินเลย
ปิ้งมาใหม่ไปแล้ว
โดยปีกนังลูก
ปิ้งปลา
บ่เอิ้นจะปีลูกบ่ได้ตายละค่ะ
บ่ต้มไข่ให้มันเถอะเนาะ
ประท่านได้อิ่มจะค่ะกินต่อจะศิลอำ
ให้แน่นะเอาไว้ยังไง
ต้มมาม่า
ลาพาจากก่อนนะเจ้าค่ะ
ในห้างนะแม่มันบ่พักกัน
เอาจะจบให้ได้
คือว่าเอามา
พี่น้องเจ้าค่ะมาเท่านี้เสียมลาพาจากก่อนนะเจ้าค่ะขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกท่านใจไอเอื้อวัสุขุทุกคนที่อยู่เบื้องหลังเจ้าค่ะโดยสบายดี
หน่อย
สบายดี
บาย
บายดี
ค่ะลูกปิดก็จะได้ลูกปิด
มันต้มมาม่า.